คนที่คุณกำลังนึกถึงคิดถึงอยู่ในตอนนี้เนี่ย เขาไม่ชอบอะไรในตัวคุณ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็คพลังงานของเขาคนนั้นกันก่อน ถ้าตรงไปฟังกันต่อ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณ เพราะว่าเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้น มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ยังไงฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วย แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไป อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลย Energy ของเขาคนนั้น เขาคนนี้เป็นคนที่คิดเยอะนะคะ เป็นคนที่คิดมาก อาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้ เป็นคนที่อยู่ในชีวิตของคุณ บางคนนึกถึงคนรัก บางคนนึกถึงคนคุยที่กำลังคุยอยู่ในตอนนี้ Energy ของเขา เขาเป็นคนที่เจ้าสำราญ เป็นคนที่ชอบดื่ม <laughs> ชอบดื่มเป็นชีวิตจิตใจมากๆนะ เป็นคนที่เพื่อนเยอะเหมือนกัน อืม ขอดูเพิ่มเติมหน่อย เป็นข้าราชการ เป็นต่างชาติ มีความต่างอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะไม่ได้เป็นต่างชาติด้วยนะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ามีความต่างบางอย่าง เกี่ยวกับในเรื่องของฐานะทางการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ เรื่องอาหารการกิน เรื่องภาคก็ได้นะ ต่างภาคกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เช่นกัน อืม เอาอย่างงี้ มี energy ของคนที่เป็นแฟนกัน สำหรับบางคู่อาจจะเริ่มต้นมาจากการเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ อ่ะโอเค ถ้าในตอนนี้เนี่ยคุณนึกถึงหรือว่านึกออกละว่า เอ้ย มัน energy ตรง มันตรงกับคนที่นึกถึงอยู่ในตอนนี้เลยไปฟังกันต่อนะ ขอดูหน่อยนะคะ เขาคนนี้เนี่ยเขาไม่ชอบอะไรในตัวคุณนะ สิ่งที่เขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบอะไรในตัวคุณ อืม เขาไม่ชอบการที่คุณระแวงสงสัยในตัวเขามากจนเกินไป คอยจับตา คอยดู คอยสังเกตเขาอยู่ตลอด คือเขาอยากให้คุณไว้ใจเขาบ้าง อืม เขาอยากบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาหวังดีกับคุณน่ะ อืม เขาหวังดี เขาคิดดีกับคุณ คือเขาไม่ได้คิดร้าย ไม่ได้คิดไม่ดี คิดไม่ซื่อกับคุณเลย อืมสำหรับใครที่อยู่ในสถานะที่เป็นแฟนกันน่ะ เขาอะ เขากลัวคุณด้วยซ้ำ เขาเกรงใจคุณ เขาแคร์คุณมากๆนะ จากไพ่ที่ขึ้นมา เห็นสิงโตไหม โอ้โห สิงโตเนี่ย จริงๆเขาคือเจ้าป่าเนาะ แต่เขายอมศิโรราบให้ผู้หญิงคนนี้ เช่นกันค่ะ เช่นเดียวกับตัวคุณในตอนนี้เลย คือเขาเองก็ยอมศิโรราบให้กับคุณเหมือนกัน เขาเองก็เกรงใจคุณเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาอยากให้คุณไว้ใจเขาบ้าง สิ่งที่เขาไม่ชอบคือเหมือนกับว่าในบางครั้ง คุณอาจจะมีการพูดข่มเขาบ้างอะ ในบางครั้งอะเนาะ แล้วก็มักจะไม่ค่อยไว้ใจ มักจะมีความระแวงสงสัยในตัวเขา อันเนี้ยเขารู้สึกว่ามันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราเนี่ย มัน มันไม่ยืนยาว อืม เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ อืม การคิดมากคิดเยอะของคุณน่ะ มันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราเนี่ย มันค่อนข้างที่จะไปกันได้แบบช้าๆ การที่คุณไม่ได้ไว้ใจเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เขาเข้าใจ แต่ว่าเขาก็อยากให้คุณแบบเชื่อใจเขาหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ อะ แล้วอะไรที่เขาชอบล่ะคะในตัวคุณ เขาชอบกับการที่คุณเป็นเพื่อนคู่คิด เป็นคนที่คอยอยู่ข้างๆเขาเสมอ ไม่ว่าเขาจะเจอกับเรื่องราวหรือว่าสถานการณ์อะไรก็ตาม คุณก็จะยืนอยู่ตรงนี้ คุณจะไม่ทิ้งเขาไปไหน และเขาก็มั่นใจว่าในช่วงเวลาที่เขามีปัญหา หรือว่าในช่วงเวลาที่เขาทุกข์ใจอะ เขาก็จะเห็นคุณอยู่ตรงนี้ตลอด เขามั่นใจว่าคุณจะไม่มีทางทิ้งเขาไปแน่ๆ